Vad är det?
น้ำ วัตตัน
Mam.
น้ำ
Nam.
น้ำ
Nam.
ยอน้ำ
Nam.
<laughs> น้ำ ไม่ใช่น้ำ โอ้ยเด็กน้อยเดินตามมามา เดินเก่งจังเลย เห็นหรือยังลูก นั่นไง แด้ <laughs> ได้กินโบแบร์แล้วเหรอคะ ได้กินบลูเบอร์รี่แล้วเหรอคะ อร่อยไหมลูก ว้าว พาเด็กเดินป่าอีกแล้ววันนี้ ไปเดินไปข้างหน้าค่ะ แด่แด่โกทิตอ่ะ <laughs> เดินมาด้านนี้ค่ะ <laughs> เดินมาด้านนี้ค่ะ เข้ามา ตามมาม่ามาค่ะ โอ้ เก่งจังเลย ฝึกเดินป่าไว้เนาะ เวลาไปโรงเรียนเดี๋ยวคุณครูพาไปเดินป่าหนูจะได้เดินเก่งๆเนาะ อะไรนะลูก เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ๋อฮะเขาเรียกว่าแทรดเหรอคะ โอ้เก่งจังเลย รู้จักแทรดด้วย อือฮึ ว้าว ต้นใหญ่เลยเนาะ
Oj.
อุ้ย <laughs> เจอบลูเบอร์รี่ไหมคะ
Nej.
อ๋อ ไม่เจอเหรอ ไหน มาเดินมาค่ะ เผื่อเจอเร็วๆ อันนี้ในสวนของ Jasmine
Mamma.
จ๋า
Titta, det är träden.
<laughs> มามาดูต้นไม้เพิ่นว่า
Oj.
บอกไทยให้แน่ มามาดูต้นไม้ค่ะ สันตัว เดินไปดูซิมีอะไรอีก
Da,
แน่โบแบอยู่ตรงนู้นลูก นั่นไง เห็นหรือยัง เห็นหรือยังคะ ได้ อ่ะเดินมาเก็บแล้ว
Vad ser du?
สิดู มาม่าสิมาม่าเห็นอยู่ ลูกเห็นไหมนี่ไง ลูกเห็นไหมนี่ไง ใช่ค่ะ กินเลยค่ะ แอตตาน้ำน้ำน้ำ อร่อยเหรอคะ <laughs> นี่ไงลูกนึงค่ะ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม แด่มาม่าเห็นแล้วค่ะ Jasmine ชอบกินบลูเบอร์รี่
Titta.
Titta ดู ดูอะไรลูก อ๋อ เจอบลูเบอร์รี่เหรอ เอาเดินไปเอาเองสิ เดินไปได้ไหม มาม่าเก็บให้แล้วกันนะ
Oj.
อาชิกุ โอ้ย <laughs>
Oj.
โอ้ยเฮียจอย มีหมากเดียวนึง <laughs> ไม่ได้กินเลยเหรอลูก เอาใหม่ เอาใหม่
Titta.
อะไรเหรอลูก ดูอะไรคะ อ๋อ แทรด
Oj.
ลูกพูดต้นไม้ พูดต้นไม้สิคะ ต้นไม้
Va?
ต้นไม้
Titta, jag
<laughs> ดูต้นไม้ ยังมาเบาไทยแน่หนู
Oj.
อุ้ย ไม่กระโดดหรอก ค่อยๆเดิน อุ้ย
Va?
อู้ต้นไม้ใหญ่กว่าคนเลย
Titta. Det är pappa.
อู้ แทรด แทรด บลูเบอร์รี่กับสิเบิดแล้ว หายากแล้ว เด็กหน่อยอยากกิน <laughs> มันร่วงหมดแล้ว ดูดู ดูอะไรคะ <laughs> ฮูฮูฮู <laughs> มีความสุขกับการเดินป่าไหมคะ อุ้ย โบรซ่า ลมมาแล้วเหรอลูก ลมมาหนาวไหม ดูอะไรคะ อ่าฮะ แฟรี่อยู่ไหนล่ะ คิดตัวแม่อีกแล้ว <laughs> ใบไม้ปลิวก็ว่าผีเสื้อ มาหน่อยเอ้ย <laughs> ว่า ไม่ใช่โบแบ้ แต่ฮะลิงงอน ลิงงอน
โอ้ย
อ่ะกินแล้วแล้วแอตตา กิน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 
ว้า
<laughs> ปากแหละกินบลูเบอร์รี่ สมอกะ
ไหน
เอาเฮียอีกแล้ว ไม่ได้กินดอกมันนี่
Hej, kvinnan.
อาชิกุ
Skåpkakan.
ทักทักขอบคุณค่ะ เอาแอตตาสิ เพิ่นบ่มักหมากอัน lingon สีแดงๆ เอา smaka แล้วเร็วมันสิเหียอีกนั่น โอ้ย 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 เกือบติด โอ้ย โอ้ย ว้าย อาชิมให้แม่ดูสิ smaka สิคะ รู้ว่ามันบ่แซ่บนั่นแหล้วเพิ่น
Titta, ingen koppen.
โอ้
Oj.
บ่ได้กินดอกเด้อมื้อนี้เด้อ
Jag
เหียอีกแล้ว นี่นี่เอาไหม อันนี้ลูกใหญ่กว่าเดิมนี่ มาชิกูดนี่ค่ะลูก
Här, jag gick
บางหันเพิ่นท่วงโคตรเตามันเป็นลูกอัน ต้นสนที่มันหล่นเอิ้นว่าโคตรเตา
Oj.
<laughs> เที่ยวเฮ็ดเหียอยู่นี่บ่ได้กินดอก
Titta.
บ่กล้ากินซะแล้วลูกมันบ่แซ่บเออทักขอบคุณค่ะ
Tack.
มันหวานแล้วนะลูก
Oj.
โอ้ย เหยียบอะไรนะ
Basta.
ใบสาบ
Basta.
ไหน เพิ่นว่าเพิ่นเหยียบอึว่าซั่นเด้
Basta.
ไม่ใช่ ใบซาแปลว่าอึ
Jag
เห็นโบแบไหม ขอบคุณค่ะ งำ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  โอ้หมากใหญ่เลยเหรอลูก โอ้เก่งจังเลย เก็บมาให้มาม่ากินด้วย โอ้ ลูก smaka สิ <laughs> ทัก ทัก ขอบคุณค่ะ Stop. <laughs> โบแบ พูดแล้ว ได้บลูเบอร์รี่จับใส่ปาก ได้ลิงงอนเอามาให้แม่ ไปเอาได้ไหมน่ะ จะไปเอายังไงเนาะ เห็นบลูเบอร์รี่ตั้งลูกหนึ่ง จะไปเอาจังใดเนาะบัดนี้ โอ้ โอ้ยเหียจ้อย ลำละเนี่ยแล้วมันเหียแล้วลูก เก็บได้สักอันไหมน่ะลูก <laughs> มันสุกแฮงแหมแตะนิดเดียวมันก็หล่นลงพื้น ตั้งหลายลูกเก็บบ่ได้จักอันจ้อย
Det blåbär.
เดี๋ยวบลูแบร์ เออได้แล้วนั่น เด็ดขวนออก
Lille.
อ่ะลูกแอตตา ทาทัก โอ้เยอะเลย
Titta.
ทัก
Boba.
มามาสมากาเหรอ ลูกแอตตาไหมเนี่ยอ่ะสมากาค่ะ
Titta.
โอ้อ่ะแอตตา กิน ลูกแอตตา อ่ำอ่ำ อิ่มแล้วบ่กินหลายหลายแล้วอิ่มบ่ขอบคุณค่ะ
Gule.
อิ่มแล้วเหรอคะ บายบาย